อุ้ยเราเจอ แปลกๆนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยเราเจอ แปลกๆนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ นี่นะครับทุกท่านเราผ่านมาเจอตรงนี้นะครับ นี่คือกล้วย ด่างไหมครับทุกคน ใครรู้ช่วยตอบหน่อยครับ นี่ครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาตามหาบอนนาด่างแถวบ้านนะครับ ผมจะพาไปที่ตรงที่ผมเจอบอนนาด่าง บอนก้านดำนะครับบอนนาก้านดำนะครับ ที่เป็นด่างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือจุดเกิดเหตุนะครับ ที่เราเจอ บอนก้านดำนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปดูนะครับ ว้าว นี่ ด่างครับ เห็นไหมครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นดงเลยครับ ของการด่าง ว้าว ตรงนี้ครับ ทุกคน สวยไหมครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไปให้ พ่อปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ที่ผม ต้นนี้ก็สวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ ตรงที่ ผมได้ ขุดไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า สวยขนาดไหน ต้นนี้ก็สวยครับ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเอาไปฝากคนอื่นด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นดงเลยนะครับ นี่โดนอะไรไม่รู้แขกครับ ตรงนี้คือดง โอ้ นี่ครับ อันนี้คือด่างของจริงเลยครับ เห็นไหมครับทุกคน ว้าว เดี๋ยวเราจะขุดไปนะครับ ครับและนี่ก็คือ นี่นะครับ ว้าวบอน นาด่างก้านดำนะครับที่เราได้ เจอและเก็บมาไว้มาเลี้ยงไว้ครับใบนี้สวยมากครับ ว้าวมีอีกหลายใบเลยนะครับ นี่ครับ นี่ สวยไหมครับ ครับ ด่างตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ ครับ ใบนี้ด่างนิดเดียวนะครับ ครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า ก้านก็ด่างเหมือนกันนะครับ ครับ
แล้วอันนวดละลายเหรอ